บทที่สาม บทที่สาม เผชิญหน้ากับรักแรก ในเวลานี้ด้วยการมองเห็นผ่านสายตาของหุ่นเชิดศพหลิงโม่มองเห็นสถานการณ์ภายในรถอย่างเลือนราง มีร่างเงาเบลอๆจำนวนมากอยู่ในตู้โดยสารที่มืดมิด และพวกมันทั้งหมดอยู่นิ่ง ฮ่าฮ่า หลังจากเดินอ้อมด้านหน้ารถก็เห็นว่าประตูหน้าและประตูหลังเสียรูปทรงจากการกระแทกจนไม่สามารถเปิดได้เลย หน้าต่างกระจกหลายบานแตกแต่ก็ไม่ใหญ่พอที่คนจะปีนออกไปได้หลิงโม่ควบคุมศพให้ทุบหน้าต่างบานหนึ่งจนแตกละเอียดแล้วปีนเข้าไป กลิ่นในรถแรงมากแม้เขาจะสัมผัสได้ผ่านทางหุ่นเชิดศพแต่หลิงโม่ก็อดขมวดคิ้วไม่ได้ กลิ่นเลือดและกลิ่นเน่าเหม็นผสมกันช่างน่าคลื่นไส้เหลือเกิน ทันทีที่หุ่นเชิดศพกระโดดเข้าไปในรถมันก็เหยียบเข้ากับศพเมื่อหลิงโม่ก้มลงมองเขาก็ตกใจทันที แม้ว่าร่างกายจะเน่าเปื่อยแต่ดวงตาสีแดงฉานสองข้างก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนบนใบหน้าที่บวมเป่งเห็นได้ชัดว่าเขาได้กลายเป็นซอมบี้ก่อนที่จะเสียชีวิต ไม่มีใครหนีรอดและไม่มีใครเข้าไปข้างในเป็นไปได้ไหมว่าซอมบี้ตัวนี้อดตาย หลิงโม่รีบควบคุมศพให้เดินต่อไปในรถแต่เขาก็พบว่ามีบางอย่างผิดปกติในไม่ช้า ภายในตู้โดยสารเต็มไปด้วยคราบเลือดจำนวนมากและเศษเสื้อผ้าเห็นได้ชัดว่ามีคนในรถกลายพันธุ์และเริ่มสังหารหมู่ แต่ตอนนี้ผู้ที่นอนอยู่ที่นี่ล้วนเป็นซอมบี้ที่กลายพันธุ์แล้ว และหลิงโม่สังเกตเห็นว่าท้ายทอยของพวกมันถูกฉีกขาด ใครทำอย่างนั้น หลิงโม่รู้สึกหนาวสถานในใจทันที และในขณะที่เขากำลังตกตะลึงเงาสีดำก็กระโดดออกมาจากหลังเบาะอย่างกระทันหันและพุ่งเข้าใส่ด้านหลังของศพราวกับเสือชีตาที่ว่องไว เงาสีดำเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบและว่องไวอย่างยิ่งแม้ว่าพละกำลังจะไม่มากนักแต่กว่าที่หลิงโม่จะรู้สึกตัวเงาสีดำ ก็ได้แทงเข้าที่ท้ายทอยของศพแล้ว หลิงโม่ตกใจและเกือบจะโดยสัญชาตญาณควบคุมศพให้ล้มหงายหลังทับเงาสีดำลงไปบนพื้น แต่ในขณะเดียวกันท้ายทอยของศพก็ถูกขีดข่วนและเลือดก็พุ่งออกมาทันที พบรักแรกในร่างผีดิบ เย่เหลียน โอ้พระเจ้ามือนี้รู้สึกเหมือนมีด หลิงโม่รู้สึกเจ็บปวดเพราะในที่สุดเขาก็เลี้ยงดูหุ่นเชิดศพหนุ่มที่แข็งแรงได้สำเร็จในขณะเดียวกันเขาก็ระมัดระวังอย่างยิ่งต่อเงาสีดำที่ถูกกดทับอยู่ เขาควบคุมศพให้กดคอของเงาสีดำด้วยข้อศอกและรัดข้อมืออีกข้างของเงาสีดำด้วยมืออีกข้างพร้อมกับใช้แรงเพื่อพยุงตัวขึ้น ไม่คาดคิดว่าทันทีที่เขาลุกขึ้นยืนมืออีกข้างของเงาสีดำก็แทงเข้าที่ท้องส่วนล่างของศพแล้ว แม้ว่าหุ่นเชิดศพจะไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดแต่สีหน้าของหลิงโม่ก็ซับซ้อนอย่างยิ่งในทันที พูดให้ถูกคือในขณะที่เงาสีดำโจมตีหลิงโม่ได้เตรียมพร้อมที่จะโต้กลับแล้วแต่เมื่อเขามองเห็นรูปร่างของเงาสีดำได้อย่างชัดเจนเขาก็ตกตะลึงไปชั่วขณะ เย่เย่เหลียน ร่างสีดำที่นอนอยู่ด้านล่างโดยมีมือข้างหนึ่งทิ่มเข้าไปในลำไส้ของศพนั้นคือเย่เหลียนเป้าหมายที่เขากำลังตามหา หลิงโม่ได้ตั้งสมมติฐานไว้มากมายแต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะพบเย่เหลียนภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ หลังจากการกลายพันธุ์ดวงตาคู่สวยของเย่เหลียนกลายเป็นสีแดงเลือดแต่สีหน้าของเธอไม่ได้บิดเบี้ยวเหมือนซอมบี้ทั่วไปกลับดูเป็นปกติและเย็นชามากหลิงโม่ถึงกับตกอยู่ในภวังค์ชั่วขณะแต่เมื่อเย่เหลียนดึงมือของเธอออกจากลำไส้ของศพหลิงโม่ก็ตื่นขึ้นมาทันที มือของเย่เหลียนดูเหมือนเดิม แต่เล็บของเธอแข็งผิดปกติและนิ้วมือของเธอก็แข็งแรงพอที่จะทะลุผ่านเนื้อได้สถานการณ์นี้แตกต่างจากซอมบี้ทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด ยิ่งกว่านั้นซอมบี้ทั่วไปจะไม่โจมตีหุ่นเชิดซอมบี้ที่เป็นพวกเดียวกันเมื่อนึกถึงรถที่เต็มไปด้วยศพซอมบี้และมองไปที่เย่เหลียนหลิงโม่ก็เข้าใจบางอย่างในทันที หลังจากที่คนปกติในรถถูกกินหมดแล้วซอมบี้ที่เหลือซึ่งถูกขับเคลื่อนด้วยความหิวโหยก็ฆ่ากันเองเย่เหลียนผู้รอดชีวิต ในตอนท้ายดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดยิ่งขึ้นไปอีกบนพื้นฐานของการเป็นซอมบี้ ในขณะที่หลิงโม่กำลังงงงวย เย่เหลียนก็ดึงลำไส้ของศพออกมาแล้วและเลือดก็พุ่งกระฉูดกระเด็นไปทั่วร่างกายของเธอ ด้วยการกระตุ้นจากกลิ่นเลือดสดดวงตาของเธอดูเหมือนจะแดงก่ำยิ่งขึ้นไปอีกและพละกำลังของเธอก็เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันเธอคว้าแขนของศพแล้วโยนมันไปข้าง ฮ่าฮ่า ทันทีที่หุ่นเชิดศพล้มลงกับพื้นเย่เหลียนก็พุ่งเข้าใส่มันและคว้าคอของหุ่นด้วยมือทั้งสองข้าง การเคลื่อนไหวของเธอว่องไวกว่าซอมบี้ทั่วไปมากก่อนที่หลิงโม่จะทันตอบสนองเขาก็ถูกเย่เหลียนโต้กลับเสียแล้ว เมื่อความรู้สึกขาดอากาศหายใจมาถึงสัญชาตญาณของหุ่นเชิดศพก็ถูกปลุกขึ้นทันทีและหลิงโม่ก็รู้สึกว่าหัวของเขาว่างเปล่าสถานการณ์นี้หมายความว่าหุ่นเชิดศพกำลังจะหลุดจากการควบคุมของเขา ในที่สุดหลิงโม่ก็ฟื้นจากอาการตกใจที่ได้พบกับเย่เหลียนอีกครั้งในระดับหนึ่งการที่เย่เหลียนกลายเป็นแบบนี้ก็เป็นความรับผิดชอบของเขา ความหวังอันริบหรี่สสารสีแดงในสมอง ในขณะที่พยายามอย่างเต็มที่เพื่อควบคุมศพหลิงโม่ก็มีความคิดที่กล้าหาญผุดขึ้นมาในใจอย่างกระทันหัน เนื่องจากซอมบี้เพิ่งติดเชื้อไวรัสและเมื่อพิจารณาจากรูปลักษณ์ของเย่เหลียนไวรัสในร่างกายของเธอก็กลายพันธุ์ในบางลักษณะในกรณีนี้บางทีเราอาจจะหาวิธีรักษาเธอได้ แม้ว่าความหวังนี้จะริบหรี่มากตราบใดที่มีความเป็นไปได้เพียงเล็กน้อยหลิงโม่ก็อยากจะลอง ทันทีที่ความคิดนี้ผุดขึ้นมาในใจหลิงโม่ก็ควบคุมหุ่นเชิดศพให้จ้องมองดวงตาของเย่เหลียนอย่างใกล้ชิด ขณะที่จิตใจของหลิงโม่จดจ่ออย่างรวดเร็วในสายตาของเขาศีรษะของเย่เหลียนก็กลายเป็นลูกบอลแสงอย่างรวดเร็ว แต่สีของลูกบอลแสงนี้แตกต่างจากซอมบี้ทั่วไปเนื่องจากอิทธิพลของไวรัสซอมบี้ได้สูญเสียสติสัมปชัญญะและกระทำตามสัญชาตญาณ ดังนั้นลูกบอลแสงที่แทนโลกจิตวิญญาณของพวกมันจึงนิ่งสนิท และพร่ามัวอย่างสมบูรณ์แต่ลูกบอลแสงจิตวิญญาณของเย่เหลียนนั้นสว่างกว่ามากและมีสีแดงจาง ฮ่าฮ่า เกิดอะไรขึ้น แต่สถานการณ์นี้ไม่เอื้อให้หลิงโม่คิดมากนัก เขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะจดจ่อความสนใจไปที่ลูกบอลแสงของเย่เหลียนและพยายามเจาะลึกเข้าไปในนั้น มันแตกต่างจากสถานการณ์กับซอมบี้ทั่วไปจริงๆหลิงโม่ผู้ไม่เคยถูกขัดขวางโดยซอมบี้ทั่วไปรู้สึกถึงการต่อต้านจากเย่เหลียนแม้ว่ามันจะค่อนข้างอ่อนแอแต่หลิงโม่ก็รู้สึกว่าหัวใจของเขาหยุดเต้นชั่วขณะ เป็นไปได้ไหมว่าเย่เหลียนได้สติกลับคืนมาบ้างแล้วแต่เมื่อมองเธอแล้วก็ไม่น่าใช่ กว่าที่หลิงโม่จะควบคุมเย่เหลียนได้สำเร็จร่างกายของเขาก็เปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อเย็นและหุ่นเชิดศพก็ถูกเย่เหลียนรัดคอจนตายไปในระหว่างนั้น แต่ในขณะที่หลิงโม่ควบคุมเย่เหลียนให้ยืนขึ้นอย่างระมัดระวังเขาก็รู้สึกถึงความปรารถนาอย่างกระทันหันความปรารถนานี้มาจากโลกจิตวิญญาณของเย่เหลียนและเป้าหมายคือวัตถุบางอย่างที่อยู่ด้านหลังสมองของศพ เมื่อควบคุมหุ่นเชิดศพก่อนหน้านี้หลิงโม่ไม่เคยสัมผัสได้ถึงความผันผวนทางอารมณ์จากหุ่นเชิดศพเลยเพราะนอกเหนือจากสัญชาตญาณแล้วตัวหุ่นเชิดศพเองก็ไม่มีความต้องการใด ฮ่าฮ่า แต่ในเวลานี้เขาได้สัมผัสได้จากเย่เหลียนซึ่งทำให้หลิงโม่สับสนและประหลาดใจ เนื่องจากเขาสามารถสร้างความปรารถนาได้หลังจากการกลายพันธุ์หากเขายังคงกลายพันธุ์ต่อไปเขาก็อาจจะสามารถฟื้นสติกลับคืนมาได้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้หลิงโม่ก็ควบคุมเย่เหลียนให้แทงเข้าที่ท้ายทอยของศพด้วยความปรารถนานี้เย่เหลียนก็รีบหยิบสารคล้ายเจลชิ้นเล็กๆที่ดูเหมือนจะติดเชื้อออกมาจากสมองของเขา นี่เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเนื้อเยื่อสมองบางส่วนติดเชื้อไวรัสมันมีสีแดงเล็กน้อยและให้ความรู้สึกยืดหยุ่นเล็กน้อยเหมือนยางเมื่อถืออยู่ในมือ หลังจากหลิงโม่มองดูซ้ำไปมาอยู่ครู่หนึ่งเขาก็ระงับความคลื่นไส้และยัดเจลนั้นเข้าปากของเย่เหลียน ความร้อนพุ่งขึ้นมาจากช่องท้องทันทีและไหลเวียนไปทั่วร่างกายอย่างรวดเร็วร่างกายที่เคยอ่อนแอของเย่เหลียนดูเหมือนจะได้รับพลังงานเติมเต็มในคราวเดียว ไม่คาดคิดเลยว่าเจลที่น่ารังเกียจนี้จะมีผลเช่นนี้บางทีการกลายพันธุ์ของเย่เหลียนอาจเกิดจากการกลืนเจลนี้ หลังจากควบคุมเย่เหลียนให้กระโดดออกจากรถและเดินไปยังที่ซ่อนของเขาหลิงโม่ก็ได้พบกับเย่เหลียนอย่างแท้จริง เมื่อมองดูร่างของเย่เหลียนที่เต็มไปด้วยเลือดใบหน้าที่ซีดเซียวและดวงตาสีแดงแปลกๆที่เกือบจะส่องแสงหลิงโม่ก็รู้สึกปะปนกันไปแม้ว่าเย่เหลียนจะให้ความรู้สึกเหมือนกำลังปล่อยลมเย็นไปทั่วร่างกายและดูอันตรายอย่างยิ่งแต่ใบหน้าที่คุ้นเคยก็ทำให้หลิงโม่รู้สึกงงงวยเล็กน้อย เขาอดไม่ได้ที่จะเอื้อมมือไปเช็ดเลือดออกจากใบหน้าของเย่เหลียน ไม่ต้องห่วงนะฉันจะหาวิธีทำให้เธอหายเป็นปกติ